ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะมาอีกแล้วครับ ชิงโชคลุ้นรวยนะครับ สรรหานะครับว่ามีอะไรชิงโชคได้บ้างนะครับ โอเคฮะก็วันนี้นะฮะที่เห็นแน่ๆแล้วเนี่ย ผมเอาขึ้นให้เป็นจอใหญ่เลยฮะไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ How to ร่วมสนุกครับ ทิวลี่ลุ้นโชคต่อฟินทุกจังหวะครับ ต่อที่หนึ่งนะฮะสายปังนะครับได้มอไซค์ทองคำมือถือนะฮะ สายเอ็นนะฮะมี Netflix จุกแล้วก็ลำโพงนะครับ สายชิมนะครับ น่าจะเป็น บัตรกำนัลนะฮะมีแมคโดนัลล์มีเซเว่นเซนนะครับแล้วก็ต่อที่สองเนี่ยใบเสร็จจาก เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะได้นะฮะ all member นะครับ สองหมื่น แต้มนะมูลค่าสองร้อยบาทจำนวนร้อยรางวัลนะครับแล้วก็ อ๋อถ้าเป็นใบเสร็จจากแมคโครเนี่ยสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะฮะจำนวนสิบรางวัลนะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้ที่มาทำคลิปนี้นะครับก็เพราะว่า อยากรู้ว่าเจ้าทิวลี่เนี่ยเขา ร่วม ชิงโชคลุ้นโชคกันยังไงนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยที่เห็นหน้าจอครับนี่ครับทางขวาเนี่ยครับอ่า ไม่รู้ผมชี้แล้วจะเห็นกันหรือเปล่านะฮะ นี่ครับตรงนี้ฮะ บอกว่า สแกน คิว อาร์ สะสมใบเสร็จทิวลี่เลยอ่า โอเคบอกให้สแกนนะครับเราก็จะสแกนนะครับ ตอนนี้นะฮะสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับคือนี่ครับ มือถือครับ เหมือนเดิมฮะ จากนั้นนะครับไปที่มือถือของเราเองเนี่ยก็เลือกแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ไลน์ ที่เราเอาไว้พิมพ์แชทคุยกันเนี่ยนะครับเลือกไปที่ ไลน์ ครับ อ่า นี้ผมอยู่ที่ ตรงบริเวณหน้า Home นะตรงนี้ Home อ่า ทีนี้ สิ่งที่เราจะเริ่มทำก็คือเขาบอกว่านี่นะครับเนี่ย สแกน คิว อาร์ สะสมใบเสร็จทิวลี่เลยสแกน คิว อาร์ เราก็มาที่ ไลน์ ของเรานะครับแล้วก็นี่เลยครับสแกนครับ อ่า ขึ้นหน้าสแกนมาที่ที่หน้าจอมือถือเรานะนะเราก็ไปทาบกับตัว คิว อาร์ ครับ นี่ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ขึ้นไหมเอ่ย น่าจะต้องให้มันอ่าจับสัญญาณได้แล้วเอาไปจ่อให้พอดีกับสี่เหลี่ยมของเขานะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ย มาที่หน้าจอมือถือผมแล้วนะตอนนี้นี่ ผมสแกน คิว อาร์ เสร็จเข้ามาที่ ไลน์ นะ เนี่ยได้ละทิวลี่ไทยนะฮะเราก็กด add เข้าไปครับเหมือนเดิมครับเวลาเราลุ้นโชคอะไรเราก็กด add ครับ อ่า ก็จะมีเครื่องหมายแชทแล้วนะฮะก็กดไปดูแชทครับ อ่า โอเคตอนนี้เราเข้าหน้าแรกของ ทิวลี่แล้วนะครับก็มาดูครับ อ่าทิวลี่ลุ้นโชคฟินทุกจังหวะรวม ร่วมนะฮะร่วมลุ้นโชคนะครับคลิกนะครับก็มีติดต่อเราแล้วก็ของรางวัลนะครับเราลองไปดูร่วมลุ้นโชคดูครับ กดเข้าไปครับอ่ะอันนี้เขาก็จะถาม นะครับสิทธิ์การ access ต่างๆแล้วก็กด allow ไว้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า เข้ามาหน้าร่วมลุ้นเลยฮะหน้านี้ก็จะบอกรางวัลเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ มันเป็นภาพเล็กๆก็มี Honda นะครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์สาม รางวัลนะครับแล้วก็ สร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงยี่สิบรางวัลนะครับ Samsung Galaxy เอ เจ็ดหนึ่ง ห้า จี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สิบห้ารางวัลนะครับอันนี้คือ เขาแบ่งรางวัลเนี่ยเป็นสายปังสาย เอ็น สายชิมนะครับอ่าเราก็ มาที่เข้าร่วมนะครับกดเข้าร่วม อ่ารอสักครู่ครับ ก็จะมีเรื่องของข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขในการชิงโชคนะครับอันนี้ถ้าเราก็อ่านนะครับว่าชิงโชคเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรยังไงบ้างครับแล้วก็เลือกยอมรับครับ รอสักครู่นะครับอ่า ตรงนี้เนี่ยเขาให้กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปกรอกข้อมูลของผมนะฮะเดี๋ยวผมขอกรอกข้อมูลสักครู่หนึ่งนะฮะ ที่กรอกนะครับก็จะมี Display Name มาไว้แทนตัวเรานะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็อีเมลนะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับอันนี้ อ่า อายุนะฮะ เขาให้มาเป็นช่วงนะครับก็เลือกช่วงอายุของตนเองเข้าไปนะครับ อ่า โอเค พอเราเลื่อนมาที่สุดของหน้าจอแล้วนะครับเดี๋ยว ผมขอ ปิดข้อมูลส่วนตัวของผมสักเล็กน้อยนะฮะในการไปต่อนะครับ โอเคฮะ อ่า หลังจากที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับทางหน้าจอนะครับนี่ผมปิดข้อมูลผมอยู่นะแล้วก็กดที่ถัดไปครับ อ่า เขาจะขึ้นมานะครับว่าให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าผมได้ละ ผมได้ โอ ที พี เอส เอ็ม เอส ผมละผมก็อ่านี่ก็เป็น แอปนะครับอ่า เดี๋ยว ผมได้ message ละผมต้องเอาเลขที่ โอ ที พี มาใส่อันนี้เฉพาะของผมที่ใส่นะเพื่อนๆไม่ต้องมาใส่ตามนะอ่ะเดี๋ยวผมไปดู message ผมก่อนนะ โอเคครับพอเรากรอก โอ ที พี เสร็จนะครับอ่า โอ ที พี คือการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองนะครับอ่า แล้วก็กรอก โอ ที พี เสร็จแล้วเราก็มากดตรวจสอบครับ อ่า เรียบร้อยครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยครับอ่าเรากดปิดไปครับโอเคครับทีนี้เนี่ยอ้าว นะฮะก็จะขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ รายละเอียดนะฮะก็จะมีข้อความยินดีต้อนรับนะฮะนี้เดี๋ยวผมขอปิดสักเล็กน้อยนะครับโอเคฮะ ตอนนี้เนี่ยมีสายเอ็น สายชิมนะครับข้อความที่เขาขึ้นมาว่ามีอะไรกี่สิทธิ์นะครับเราจะเริ่มทำการสะสมสิทธิ์กันนะครับเรามาดูว่าสะสมสิทธิ์ยังไงนะครับมาดูกติกานะครับ อ่ากิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ถึงสิบห้ากันยายนนะครับโอ้แคมเปญนี้ค่อนข้างยาวนะครับให้ซื้อทิวลี่นะครับ อือมูลค่านะครับ ยี่สิบบาทขึ้นไปได้หนึ่งสิทธิ์นะครับอ๋อ หรือใช้วิธีส่งซองสะสมนะครับอันนี้เนี่ยผมมาทำคลิปผมจะใช้วิธีสแกน คิว อาร์ นะครับแล้วเขาก็มีเงื่อนไขต่างๆนะครับให้ให้อ่านนะครับโอเคฮะก็กติกาประมาณนี้นะครับเราก็กลับไปครับจากนั้นครับ เราก็มาดูครับ ของรางวัล อ่าที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับ สายปังนะครับสายเอ็นนะฮะสายชิมนะฮะเรามาดูรางวัลสายปังเนี่ยนี่กดดูรายละเอียดเข้าไปนะครับ นี่ฮะ รถมอเตอร์ไซค์สร้อยทองคำโทรศัพท์มือถือนะครับอ่า โอเคฮะ นี้อื่นๆอะไรเอ่ยก็ไปดูอื่นๆอ่าก็จะเป็นรายละเอียดส่วนตัวแล้วนะฮะอันนี้ อ่า ว่าถอยกลับไปก่อนนะครับโอเคครับ ทีนี้เนี่ยสะสมสิทธิ์มันทำกันยังไงนะครับมาดูครับกดสะสมสิทธิ์ครับ อ่า ของรางวัลเอาเขาให้เลือกสะสมด้วยนะครับผมก็จัดสายปังสิครับรออะไรครับ อ่า เลือกประเภทใบเสร็จนะครับอ่า นี้ใบเสร็จมันมาจากไหนนะครับ อ่า ลำดับแรกเลยเนี่ยเราก็ กดเลือกใบเสร็จครับนี่ครับ เขาจะบอกเลยนะครับว่าคุณเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์นะฮะของทิวลี่นะครับ มาจากที่ไหนฮะเซเว่นนะฮะโลตัสเอ็กเพรสแม็กวาลูนะครับบิ๊กซี ซี เจ Express Family Mart Jiffy Lawson Mini Big C The Mall Top Lotus Villa Market Makro Click Makro ลูกค้าสมาชิกแมคโครลูกค้าทั่วไป แม็กมาร์ทฟู้ดแลนด์ร้านค้าทั่วไปโฮมเฟสมาร์ทเซเว่นออนไลน์ฟู้ดฮอลล์แล้วก็กรูเมทนะครับ เยอะมากครับร้านที่รองรับใบเสร็จนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับแน่นอนครับผมมาทำคลิปครับ นี่ ผมซื้อทิวลี่มาแล้วครับนี่ เงื่อนไขเมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกว่าต้องมีมูลค่านะครับ ถึงจำนวนที่สามารถได้ใบเสร็จมาลุ้นโชคนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ จัดทิวลี่เลยนะครับไม่รู้ตอนแรกเขาต้องให้กี่บาทแต่ถ้าผมอ่านจำไม่ผิดเมื่อกี้ให้มีมูลค่ายี่สิบบาทขึ้นไปนะครับผมก็นี่เลยครับ ทิวลี่ครับมาแบบเต็มๆเน้นๆครับ อ่าทีนี้ผมมีทิวลี่แล้วผมไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับ สิ่งที่จะทำต่อไปนะครับ นี่ฮะใบเสร็จ ใบเสร็จอันนี้เนี่ยของผมคือใบเสร็จเซเว่นนะครับ ผมก็เลือกนี่นะฮะที่ที่ที่มือถือนะครับ ผมก็เลือกเซเว่นนะครับ เลือกเซเว่น อ่า ตัวอย่างใบเสร็จนะครับ มาดูตัวอย่างใบเสร็จครับ นี่ อ่า เขาจะมีบอกนะครับว่าตัวอย่างใบเสร็จเนี่ยให้บันทึกเลขอะไรที่ไหนนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมเห็นของผมแล้ว ผมก็จะมีเลขนะครับอยู่ว่า ใช้เลขอะไรนะฮะในการที่ ที่อยู่ในใบเสร็จของผมนะใบนี้นะซ้ายมือผมเนี่ยอ่า ว่า ใช้เลขอะไรในการบันทึกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เนี่ยมันขึ้นด้วย ถ้าดูรูปที่ที่เล็กๆเนี่ยนะครับไม่ไม่รู้นะจอมือถือเห็นชัดหรือเปล่านะเขียนว่า R แล้วก็ sharp นะครับ ตรงสลิปผมเนี่ยซ้ายมือผมเห็นมีตัว R แล้วก็เครื่องหมาย sharp ละ sharp คือไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ โอเคครับ เขาเรียกว่ารหัสใบเสร็จนะครับ ผมก็มาใส่รหัสใบเสร็จครับ อ่า กรอกรหัสใบเสร็จกันครับ จัดเลยครับอ่า sharp นะฮะโหตัวเลขเยอะมากต้องค่อยๆดูนะกรอกให้ถูกต้องนะฮะในการลุ้นโชคนะครับ อ่า โอเค ผมกรอกนะฮะ รหัสนะครับ ต้องมีจำนวนสิบ สิบสี่ตัวอักษรนะฮะผมใส่เข้าไปแล้วนะครับนะ โอเคฮะ จากนั้นบอกว่าเลือกรูปใบเสร็จนะครับ แสดงว่าเราต้องถ่ายรูปของใบเสร็จเราด้วยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวมาถ่ายรูปใบเสร็จเร็วนะครับ ต้องถ่ายรูปใบเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกันอ่ะ จัดมาครับถ่ายรูปใบเสร็จนะครับ พยายามให้เห็น เลขรหัสใบเสร็จของเรานะครับ อึ๊บ นี่ถ้าเพื่อนๆถ่ายยึดกับอะไรได้ก็เอานะครับอันนี้ผมทำให้ดูนะครับว่ามันว่ามันทำยังไงครับอ่า ก็ถ่ายรูปไปครับ อ่า เรียบร้อยฮะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว กลับไปครับ กลับไปที่ ไลน์ของเราครับมาแล้วครับ ถ่ายรูปใบเสร็จของเรานะฮะนี่ผมถ่ายรูปไปแล้วผมก็กดอัปโหลดครับ อ่า รอนะฮะสักครู่หนึ่งนะครับ เข้าใจว่าน่าจะอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับโอเคครับ เดี๋ยว ลองเลยนะครับใบแรกใบนี้กดบันทึกข้อมูลนะครับกดครับ อืม ติดอะไรไม่เอ่ย อ๋อ รหัสใบเสร็จผมน่าจะยังพิมพ์ไม่ครบนะฮะเขาต้องการ สิบสี่ อักษรนะครับ ผมเพิ่งใส่ไป สิบสาม นะ เดี๋ยวดูว่าผมพิมพ์ผิดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ลองดูใหม่นะครับ อ่า ค่อนข้างละเอียดนะฮะขั้นตอนนี้ อ๋อ ผมพิมพ์เลขตกไปตัวหนึ่งโอเค เรียบร้อยครับ อ่า รหัสใบเสร็จนะฮะต้องมี สิบสี่ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปนะครับ ผมกดบันทึกแล้วนะครับ อาจจะกลับไปกลับมานิดนึงนะครับ เพิ่งเพิ่งทำคลิปแรกเกี่ยวกับการชิงโชคของทิวลี่นะครับ โอเคครับ กดบันทึกครับ โอเคครับ ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ข้อความนะฮะทิวลี่ลุ้นโชค ฟินทุกจังหวะนะครับ ขอบคุณที่ร่วมสนุกค่ะ ทางเราได้รับข้อมูลเรียบร้อย เจ้าหน้าที่กำลังทำการตรวจสอบ แล้วก็มีปุ่มดูประวัติสะสมแต้มลองกดดูครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าประวัติการสะสมสิทธิ์นะครับ ผมเลือกสายปังไปนะครับ ศูนย์สะสมอยู่นะครับ แล้วก็รายการเนี่ยเขาขึ้นว่าสลิปที่ผมอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยนะครับ รอการตรวจสอบอยู่นะครับ โอเคฮะสำหรับนะฮะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพอเขาตรวจสอบสิทธิ์เสร็จเนี่ย ผมมาทำคลิปทิวลี่ต่อนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงตอนร่วมลุ้นโชคนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ วางได้ไหมเนี่ยตั้งไว้นี่แล้วกันโอเค อ่ะทิวลี่นี่ผมซื้อรุ่นนี้มานะทิวลี่ทวินนะ อันนี้ทิวลี่ทวิน นี่อ่าผมซื้อจากร้านเซเว่นก็จะได้รหัสชิงโชคอยู่ในสลิปเนี่ยแหละ เนี่ยนะแต่ต้องซื้อทิวลี่นะ เออ แล้วก็เอามาสแกน คิว อาร์ นี่ทบทวนขั้นตอนนะครับ สแกน คิว อาร์ นะครับ ที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กรอกรหัสใบเสร็จนะครับ แล้วก็รอเขาตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ในการชิงโชคครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะตะกุกตะกักกระท่อนกระแท่นไปบ้างนะครับ ว่าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะก็สามารถทำตามได้ครับ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะลุ้นโชคนะครับ กับทิวลี่แล้วก็ได้รับรางวัลกันไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปทานทิวลี่แล้วก็ลุ้นโชคต่อไปเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม